สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองของคุณครูนะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั่วโมงนี้นะครับคุณครูท็อปก็จะมาสอน ในเรื่อง สิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ เรามาเรียนรู้และสนุกไปพร้อมกันนะครับ สิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งนะครับสิ่งจำเป็นเหล่านี้มีทั้งหมดอยู่สี่กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือเรื่องของน้ำ กลุ่มที่สองแร่ธาตุ กลุ่มที่สามอากาศ และกลุ่มที่สี่แสงแดด ซึ่งปัจจัยทั้งสี่นี้นะครับมีความจำเป็น ต่อการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งพืชไม่สามารถขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ นะครับนักเรียนลองนึกภาพดูว่าพืชมีความสำคัญอย่างไรต่อตัวเรา ถ้าหากนะครับนักเรียนหลับตานะถ้าหากโลกของเราเนี่ยไม่มีพืช นักเรียนคิดว่า จะมีเราไหม จะมีสิ่งมีชีวิตกลุ่มอื่นๆไหมถ้าหากโลกของเราไม่มีพืช นะครับไม่มีนะครับนักเรียนไม่มีฉะนั้นแล้วพืชคือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ต้องดูแลและรักษา ฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งจำเป็นทั้งสี่นี้ จะหมายถึงอะไรทำไมถึงมีความจำเป็นต่อพืชนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ สิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชนะครับก็คือเรื่องของน้ำนะครับน้ำก็คือพืชต้องการน้ำในการเจริญเติบโต เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าน้ำจะช่วยละลายแร่ธาตุอาหารที่อยู่ในดิน ซึ่งรากของพืชนะครับมันก็จะดูดนะครับดูดน้ำพร้อมกับแร่ธาตุเพื่อที่จะ สร้างอาหารนะครับนำอาหารจากแร่ธาตุและน้ำเนี่ยไปลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของต้นไม้ของต้นพืช นะครับ ส่งต่อไปเรื่อยๆจนถึงใบ นะครับซึ่งน้ำมีส่วนสำคัญอย่างมากถ้าหากเราขาดน้ำ นะครับถ้าหากพืชของเราขาดน้ำพืชของเราก็จะแห้งเหี่ยว และก็หยุดการเจริญเติบโตท้ายที่สุดก็พืชของเราก็ตาย ฉะนั้นแล้วนักเรียนนะครับนักเรียนต้องหมั่นรดน้ำต้นไม้ ที่บ้านของนักเรียนใครมีต้นไม้ยกมือขึ้น อ่าฉะนั้นแล้วนะครับให้นักเรียนหมั่นรดน้ำต้นไม้ของนักเรียนนะครับในทุกๆเช้าทุกๆเย็นวันละสองครั้งเพื่อที่จะทำให้พืชของเราจะเจริญเติบโตนะครับได้เต็มที่ อ่าอันนี้คือเรื่องของน้ำนะครับที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ต่อมาเรื่องของแร่ธาตุ แร่ธาตุคืออะไรนักเรียนรู้จักไหม นักเรียนดูรูปภาพนะครับดูรูปภาพประกอบกับเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้ดูนะครับ แร่ธาตุแร่ธาตุก็คือดินนะครับดินนั่นเองแต่มันจะมีความเป็นพิเศษหน่อยก็คือ ดินที่มีฮิวมัส นักเรียนรู้จักคำว่าฮิวมัสนะครับฮิวมัสก็คือแร่ธาตุที่เกิดจากซากพืช ซากสัตว์ที่ตายแล้ว เกิดการย่อยสลายผสมอยู่ในดิน เขาจึงเรียกว่าฮิวมัสนะครับฮิวมัสมันจะใช้ในการเจริญเติบโตพืชต้องการฮิวมัสเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตเนื่องจากว่าฮิวมัสคือแร่ธาตุ แร่ธาตุที่จะทำให้พืชนั้นเจริญงอกงาม แต่เราสามารถเพิ่มแร่ธาตุในดินได้ ถ้าหากบริเวณพื้นดินใดที่ขาดแร่ธาตุเราสามารถเพิ่มได้โดย ใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นหรือปุ๋ยจากมูลของสัตว์ นักเรียนสังเกตดูไหมว่าเวลาผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับขณะอยู่ที่บ้านปลูกพืชพืชผักสวนครัวเนี่ย อ่าก็จะใส่อะไรครับก็จะใส่ปุ๋ยรดน้ำทุกวันทุกวันสุดท้ายแล้วพืชก็เจริญงอกงามเห็นไหมครับอันนี้คือการดูแลการใส่แร่ธาตุหรืออ่าเป็นการเพิ่มนะครับเพิ่มแร่ธาตุในดินก็คือการใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับ อากาศนะครับสามคืออากาศ อากาศจำเป็นอย่างไร เราลองกั้นหายใจดูดิ ใครกั้นหายใจได้เกินหนึ่งนาทีแสดงว่าคนนั้นเก่งมาก เช่นเดียวกันครับกับพืชพืชไม่สามารถขาดอากาศได้ ถ้าพืชขาดอากาศพืชเป็นไงครับ พืชก็จะตาย เนื่องจากพืชต้องการอากาศในการดำรงชีวิตเช่นเดียวกับเราเลย แต่เราได้อากาศจากไหนครับเราได้อากาศจากพืชซึ่งพืชจะผลิตแก๊สออกซิเจนให้เราสำหรับใช้ในการหายใจ นะครับ นักเรียนสังเกตไหมว่าเวลาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนักเรียนรู้สึกเย็น สบายเพราะอะไรครับเพราะต้นไม้คายแก๊สออกซิเจนออกมาให้เรา ซึ่งเราใช้แก๊สออกซิเจนตรงนี้นะครับเป็น ใช้ในการหายใจ นะครับเราไม่สามารถขาดแก๊สออกซิเจนได้ ถ้าเราขาดแก๊สออกซิเจนไปในเวลานานๆอาจจะทำให้ เราเสียชีวิตได้ฉะนั้นแล้วพืชมีความสำคัญนะครับอากาศก็ต้องมีความสำคัญต่อพืชเช่นเดียวกัน แสงแดดนะครับแสงแดดแสงแดดก็คือพืชต้องการแสงแดดเพราะอะไรครับ เพราะพืชจะกระตุ้นนะครับกระตุ้น สารสีเขียวซึ่งเรียกว่าคอคออะไรเอ่ยคลอโรฟิลครับ ใช้คลอโรฟิลเพื่อสร้างอาหาร ใช้คลอโรฟิลเพื่อสร้างอาหารที่เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง นั่นเองนะครับพืชจะสังเคราะห์ด้วยแสงโดยมีน้ำมีคลอโรฟิลนะครับและก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ช่วยในการ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจึงทำให้พืชมีอาหารเช่นมีน้ำตาลครับ มีน้ำและก็ยังผลิตแก๊สออกซิเจนให้เราอีกด้วย อันนี้คือปัจจัยคือสิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตของนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่อย่างท้ายนะครับท้ายคลิปนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกและทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะครับ นักเรียนก็อ่านนะครับสำหรับข้อไหนถูกนักเรียนก็ติ๊กถูกข้อไหนผิดนักเรียนก็ติ๊กผิดนะครับทำลงในสมุดของนักเรียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมาทางกลุ่มไลน์ให้คุณครูเดี๋ยวครูจะตรวจเป็นรายบุคคลแล้วก็ให้คะแนนเป็นรายบุคคลนะครับ ชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ